สำหรับในประเทศรัสเซียเองเศรษฐกิจของรัสเซียก็เหมือนสหภาพโซเวียตยุคปลายโรงงานต่างๆหลั่งไหลเข้ามาผลิตกระสุนปืนและขีปนาวุธขณะที่โลกกำลังลงทุนในปัญญาประดิษฐ์และไมโครชิปน้ำมันและปืนใหญ่ครองตลาดแต่กลับไม่สร้างอนาคตที่มั่นคง โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคฟอสซิลสู่พลังงานทางเลือกอื่นสงครามเปลี่ยนจากอาวุธขนาดใหญ่เป็นเล็กลงแต่พลังการทำลายล้างสูงรัสเซียกำลังโดดเดี่ยวตัวเองในด้านเทคโนโลยีที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ ปูตินเตรียมรุกเฟส 3 ขนทหาร 250,000 นายหวังยึดดอนบาสให้ได้สงครามเทคโนโลยีโดรนรัสเซียล้าหลังยูเครนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับเซเลนสกี้กล่าวเอาไว้นะครับว่ารัสเซียพ่ายแพ้ในสงคราม2ยกแรกในสงครามฤดูร้อนปี 2025 และกำลังจะก้าวเข้าสู่ยกที่ 3 ในปลายสงครามฤดูร้อนก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวท่านผู้ฟังครับปูตินจะมีการใช้ทหารถึง 250,000 นายกองพลที่ดีที่สุดของเขาและเงินหลายแสนล้านดอลลาร์เพื่อยึดเมืองบางเมืองในดอนบาสให้ได้ก่อนสงครามฤดูร้อนที่มันจะสิ้นสุดลงปูตินมีเวลาไม่มากท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบจากน้ำมันซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้น้ำมันนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย อาจจะทำให้รัสเซียนี่แหละครับจนต้องทำสงครามไม่ได้การโจมตีโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันขนาดหนักของโดรนยูเครนนี่แหละครับมันกำลังทำให้หายนะกำลังมาเยือนรัสเซียมาเยือนปูตินโดยเฉพาะหายนะจากน้ำมันนี่แหละครับดูเหมือนเป็นการคว่ำบาตรที่ดีที่สุดบัดนี้นี่นะครับสถานการณ์ของรัสเซียที่กำลังเผชิญหน้ากับยูเครนที่เป็นศัตรูอันดับหนึ่งที่มีอาวุธตะวันตกมากขึ้นนี่แหละครับเศรษฐกิจของรัสเซียก็กำลังจะพังทลายการพึ่งพาจีนสงครามเพื่อฟื้นฟูอำนาจของเขานั้นได้เปลี่ยนรัสเซียให้กลายเป็นสุสานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่แนวรบนี่แหละครับยูเครนยังคงเป็นศัตรูติดอาวุธที่ชายแดนของรัสเซียยุโรปนี่แหละครับตัดแก๊สพร้อมบริษัทพลังงานรัสเซียและคว่ำบาตรด้วยมาตรการทางการค้านาโต้ขยายตัวจนรวมฟินแลนด์และสวีเดนปูตินนี่แหละครับเสียสละทหารเพื่อให้ยุโรปนี่แหละครับสามารถสร้างระบบป้องกันภัยอากาศได้
Ебануться нахуй.
กองทัพรัสเซียได้ใช้กำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุดจนหมดสิ้นไปแล้วการสร้างกองทัพใหม่นี่นะครับมันต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีและงบประมาณอีกหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐและมันคงไม่ง่าย เมื่อของเก่าจากอดีตสหภาพโซเวียตเนี่ยครับมันก็พังทลายจนหมดสิ้นเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยแหละครับในเรื่องของสงครามโดรนแล้วก็ยุทธวิธีในปัจจุบันมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วมอสโกจะมีกำลังคนและเครื่องจักรน้อยลงและไม่มีอะไรใหม่ๆที่จะนำมาเสนอการกำศึกสงครามยาวนานหลายสิบปีมันทำให้พัฒนาการทางเทคโนโลยีตามหลังตะวันตกไม่ทันการใช้เงินซื้อเทคโนโลยีพิสูจน์แล้วนะครับว่าเมื่อประเทศชาตินี่นะครับไม่สามารถแข็งแกร่งได้ทั้งแผ่นดินเมื่อเข้าสู่สงครามในแอฟริกาและตะวันออกกลางรัสเซียสูญเสียพื้นที่ส่วนใหญ่ไปทายาทของวักเนอร์ก็ล่มสลายลงรัฐอ่าวเปอร์เซียเริ่มคิดหนักซีเรียและอิหร่านมองเห็นชัดเจนที่สุดนะครับว่าพึ่งพารัสเซียไม่ได้เมื่อต้องคราวทำสงครามจริงในซีเรียอัสซาดหลบหนีไปขณะที่มอสโกเนี่ยนะครับยังคงนิ่งเงียบไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือกลายเป็นการล่าถอยอย่างเห็นได้ชัด ในคอเคซัสนี่แหละครับอาเซอร์ไบจันก็บดขยี้อาร์เมเนียในปี 2020 และ 2023 แม้จะมีกองทหารรัสเซียอยู่ประจำการก็ตาม ขณะที่มอสโกกำลังพึ่งพาปักกิ่งจีนซื้อน้ำมันมากกว่า 40% ในราคาลดพิเศษขยายสินเชื่อและจัดหาส่วนประกอบที่รัสเซียสูญเสียไปจากการคว่ำบาตรจีนกำลังก้าวเข้ามาครอบงำรัสเซียอย่างช้าๆผ่านทางนโยบายทางเศรษฐกิจ ขีปนาวุธแต่ละลูกที่รัสเซียยิงออกไปทำให้หนี้สินทวีความรุนแรงมากขึ้นปูตินยอมแลกชีวิตและอำนาจอธิปไตยเพื่อพึ่งพาตนเองแต่ดูแล้วไม่น่ารอดครับท่านผู้ชมครับรัสเซียกำลังเจริญรอยตามสหภาพโซเวียตและเสี่ยงที่จะแตกอีกครั้งหนึ่งหลังเวลาผ่านไปเกือบ40ปีและเท่ากับเวลาที่รัสเซียล้าหลังประเทศมหาอำนาจทางตะวันตก ขณะที่เศรษฐกิจภายในของรัสเซียเองก็ดูเหมือนสหภาพโซเวียตช่วงปลายเข้าไปทุกทีโรงงานต่างๆหลั่งไหลเข้ามาผลิตกระสุนปืนและก็ขีปนาวุธขณะที่โลกกำลังลงทุนในปัญญาประดิษฐ์และไมโครชิปน้ำมันและปืนครองตลาดแต่กลับไม่ได้สร้างอนาคตที่มันมั่นคงเลยโลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคฟอสซิลนี่แหละครับสู่พลังงานทางเลือกอื่นพลังงานจากแหล่งนิวเคลียร์ขนาดเล็กนี่แหละครับกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสงครามเปลี่ยนจากอาวุธขนาดใหญ่เป็นอาวุธที่เล็กลงสงครามโดรนที่กำลังขยายกว้างขวางและพลานุภาพของโดรนนี่แหละครับมันกำลังทำให้ยุทธการสงครามเปลี่ยนไปพลังการทำร้ายที่มันสูงขึ้นรัสเซียกำลังโดดเดี่ยวตัวเองในด้านเทคโนโลยีอีกครั้งที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้แล้ว ท่านผู้ฟังครับลองหันไปดูศัตรูของรัสเซียในปัจจุบันที่กำศึกกันอยู่นั่นก็คือยูเครน นะครับโดยเฉพาะยูเครนนี่แหละครับพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งกองทหารเนเมซิสของยูเครนนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาใช้กับระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียสินทรัพย์ป้องกันทางอากาศของรัสเซียมูลค่าสูงถึง 90 ล้านเหรียญสหรัฐถูกทำลายโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมผู้ควบคุมโดรนยูเครนจากกรมทหารเนเมซิส 412 นี่นะครับได้โจมตีระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียอย่างหนักหน่วงโดยทำลายเป้าหมายสำคัญหลายเป้าหมายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาความสำเร็จที่ได้รับการรายงานโดยกองกำลังระบบไร้คนขับผ่านช่องทางเทเลแกรมนี่แหละครับอย่างเปิดเผยเมื่อวันพุธที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาฝ่ายปฏิบัติการเนเมซิสสามารถทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียได้ 3 ระบบมูลค่าถึง 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป้าหมายมันก็ประกอบไปด้วยระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศทอ M2 2 ระบบแท่นยิงบุ๊ก M3 1 แท่นและก็ชุดเรดาร์ระบบบุ๊ก M2 1 ชุดการทำลายระบบเหล่านี้นี่นะครับไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียทางการเงินของรัสเซียเท่านั้นแต่ยังเป็นการลดทอนความสามารถในการปกป้องแนวหน้าจากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของยูเครนอีกด้วยระบบป้องกันภัยอากาศระยะสั้นและระยะกลางสมัยใหม่เช่นทอและบุ๊กนี่แหละครับมาได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ป้องกันแบบหลายชั้นต่อการโจมตีด้วยโดรนแต่รัสเซียดูเหมือนป้องกันไม่ได้แม้แต่การป้องกันตัวเองรัสเซียก็ป้องกันไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ แม้ว่ารายละเอียดต่างๆของการใช้งานของกลุ่มเนเมซิสในเรื่องของการเทคโนโลยีใหม่ๆในการจัดการระบบป้องกันของรัสเซียครั้งนี้เลยครับมันจะยังไม่เปิดเผยแต่แถลงการก็ยังระบุชัดนะครับว่าจะยังไม่มีการเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอของการทำลายล้างซึ่งน่าจะเพื่อรักษาความปลอดภัยในปฏิบัติการและงานและรวมถึงป้องกันไม่ให้รัสเซียเนี่ยครับวิเคราะห์ถึงวิธีการของยูเครนได้ท่านผู้ฟังครับคลิปวิดีโอที่ก่อนหน้านี้หน่วยงานเนเมซิสที่มีการเผยแพร่นี่เลยครับเราจะเห็นโดรนบินไปโจมตีระบบเรดาร์นะครับระบบป้องกันภัยอากาศนะครับระบบเคลื่อนที่ทั้งบุ๊กทั้งแพนเซอร์ทั้งระบบทอเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเล่นกลายเป็นว่าเนเมซิสกลายเป็นหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดและมีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่มากที่สุดในเรื่องของหน่วยงานในการโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียโดยเฉพาะพื้นที่ไครเมียเลยครับเป็นหน่วยงานที่เป็นพื้นที่ที่หน่วยเนเมซิสมีอิทธิพลมากที่สุด ท่านผู้ฟังครับการเลือกที่จะไม่เผยแพร่ภาพการโจมตีชี้เห็นนะครับว่ายูเครนอาจกำลังใช้แพลตฟอร์มโดรนแบบใหม่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ปรับแต่งหรือไม่ก็เทคนิคการโจมตีเล็งเป้าหมายขั้นสูงที่ยังคงเป็นความลับนวัตกรรมเหล่านี้นี่นะครับมันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาความได้เปรียบเทคโนโลยีเหนือระบบป้องกันของรัสเซียซึ่งยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนของยูเครนแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยนะครับจะก้าวช้าสักหน่อยจนดูเหมือนว่าระบบป้องกันต่างๆตอนนี้เนี่ยนะครับมันแทบไม่เหลือใช้งานอยู่แล้วในรัสเซียเมื่อระบบป้องกันต่างๆเหล่านี้มันหมดไปรัสเซียก็ ต้องรัสเซียเองนี่เลยครับก็ต้อง แทบจะหาระบบป้องกันแทบจะป้องกันอะไรไม่ได้แล้วในปัจจุบันผลงานการโจมตีของโดรนยูเครนที่โจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันนี่แหละครับเกือบทุกวันที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี่เลยครับมันทำให้รัสเซียนั้นย่ำแย่ ลงทุกทีทุกที สถานการณ์ถ้ามันเป็นอยู่แบบนี้เนี่ยครับถ้าเผื่อรัสเซียยังปล่อยให้สถานการณ์มันย่ำแย่ดำเนินการต่อไปยังป้องกันโดรนยูเครนโจมตีโดรนระยะไกลไปโจมตีปกป้องโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมันไม่ได้สถานการณ์ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ต่อไปนี่เลยครับโรงกลั่นคลังน้ำมันมันจะไม่เหลือเอานะครับเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันโรงกลั่นที่มีอยู่30แห่งตอนนี้มันถูกทำลายถูกโจมตีไปแล้ว15แห่งสถานการณ์ต่อจากนี้ไประยะการโจมตีถ้าอัตราการทำลายการโจมตียังอยู่ในระดับแบบนี้เนี่ยนะครับรับรองนะครับไม่ถึง2เดือนรัสเซียอาจจะล่มสลายจากการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนที่ไปโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันเลยแหละครับเมื่อถึงสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยแหละครับรัสเซียคงไม่พ้นเนี่ยแหละครับต้องพ่ายแพ้ไปต้องล่มสลายไปเหมือนสหภาพโซเวียต
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ